สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้เราก็มาตัดอ้อยแต่เช้านะคะ อ้อยที่ทางเราได้ซื้อไว้ 12,000 คะแนนนะคะ ประมาณ 4 ไร่นะคะนี่ ตอนนี้เราก็ได้ตัดไปแล้ว ตอนเมื่อวันที่เรามาดูนะคะ อ้อยนี้รู้สึกว่าจะตัดยากหน่อย แต่ก็ต้องสู้ๆเพื่อลูกๆนะคะนี่ ดีกว่าไม่มีอ้อยกินเลย เอามาจากไหนนี่
ดูผึ้งครับดูผึ้ง
อะ ไปดูผึ้งเหรอ
ผึ้งมันใหญ่เรื่อง
นี่มาแล้วน้องปามี่ว่าไปด้วยไม่ได้เพราะว่าเด็กๆก็อยากมานะคะนี่เมื่อคืนฝนตกรู้สึกว่าจะ วันนี้จะหนักหน่อยวันนี้แบกอ้อยหนักหน่อย นี่ขอ เตรียมตัวทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันจ้า เรียบร้อยแล้วตัดอ้อยเสร็จเรียบร้อย ถ่ายคลิปได้นะคะ <laughs> ถึงจะเหนื่อยแต่ถ้ามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ ก็หายเหนื่อยนะคะ หายเหนื่อยดีกว่าหน้าบูดหน้าบึ้งใส่กัน ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นอกจากเราจะทำงานที่เรารักและเรารักเขา ทำด้วยจิตใจเราก็โอเคหายเหนื่อยนะคะไปถึงบ้านเห็นลูกๆยืนต้อนรับ ทั้งลูกคนและลูกช้างยืนต้อนรับก็หายเหนื่อยแล้วนะคะ วันนี้ตัดอ้อยยากมากนะคะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแล้ว ช่วงที่เราแบกอ้อยนี้น้ำหนักก็จะเยอะนะคะเพราะว่าอ้อยเขายังเปียกอยู่เรามาแต่เช้านะคะถ้าเกิดว่ามาสายๆหน่อยก็กลัวแดดร้อนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเหนื่อยก็พักหายเหนื่อยก็สู้ต่อ ถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครมาทำจุดนี้ให้เราได้นะคะขอบคุณแม่แม่ FC นะคะที่ให้กำลังใจตลอดมานะคะที่ พี่ใหญ่ของเรานะคะเอาอ้อยไปให้ไม่รู้เขาจะส่งคืนหรือเปล่านะคะพี่ใหญ่กับแม่วาดนะคะส่วนแม่วาดนี้ไม่ส่งคืนแน่นอนนะคะแม่วาด ไปกันเลยจ้า มุ่งหน้าไปหาแม่วาดกับพี่ใหญ่ก่อนนะคะนี่ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ติด โอ้ขับรถจะได้ลงทางกันสัดูวิวสองข้างทางก่อน มาแล้วมาแล้วมาจ้าเอพี่ใหญ่ยืนรอรับหน้าถนน โอ้เจอช้างแดงช้างแดง ฝนตกเมื่อคืนนะคะ บรรยากาศเย็นสบาย อ้าวทำไม <laughs> ยางรถมาอยู่นี่อ่ะ <laughs> ก็บอกว่าไม่เล่นยังจะเอามาให้อีกเนาะ เอาอ้อยมาเสิร์ฟจ้า ทักทายควานโอ๊ต
เซลยู
ก็มาดิครับ แม่วาดย่ามาแล้วแม่วาดอ้อยมาแล้วอ้อยอ้อยอ้อย กลิ่นหึงเลย กลิ่นหึงมาก โอ้เมื่อวาน น้องปั๊มมี่มาถ่ายควานโยนอ้อยโยนหญ้าไว้ให้ ก็รู้สึกว่าจะกินบ้างนะคะนี่กินอยู่ โอ้ ก็เหม็นแห้งแท้ ชื่นใจจังเลยนี่ โอ้แม่วาดได้กินแล้วนุ่น ฮึบ โยนให้ โอ้ไม่เกี่ยว <laughs> นึกว่าแต่จะคืนให้โอ้สาตั้งท่า ตั้งท่าอย่างดีเลย ค่ะก็ต้องขอบคุณ แม่แม่ FC นะคะที่สนับสนุนอาหารป้อนช้าง วันแรกเราได้ 2,300 คะแนนนะคะ โอ้โหกลางกลาง วันที่2ได้ 3,900 คะแนนนะคะรวม2วันเรา ขายอาหารออนไลน์ได้คะแนนจำนวน 6,200 คะแนนนะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่ยุพดีนะคะที่ส่งคะแนนมาให้ ทางครอบครัวเรา 6,096 คะแนนนะคะต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะคุณยุพดีแล้วก็ FC ที่สนับสนุนอาหารป้อนช้างนะคะ คะแนนจำนวนนี้เราก็ได้ไปซื้ออ้อยนะคะซื้ออ้อยให้กับพี่ใหญ่ของเราและช้างครอบครัวของเรานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเลยนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ นี่แข็งแรงเหมือนพี่ใหญ่ของเรานี่ กระโดดได้ทุกวี่ทุกวันเลย ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ อ้าวทำไมคาบไว้อย่างนั้นน่ะฮะ โอ้เอาไปปูคืน โอ้วาดโอ้ไม่วาดอร่อยมากไม่วาด วาดเสียง เสียงเสียง เออเสียงดังฟังชัดเสียง เออน่ะกินอ้อยไปเถอะลูกกินอ้อยกินอ้อยนุ่นพี่ใหญ่เขาเป็นอะไรนุ่น เออ ปวดหัวมากปวดหัวมากพี่ใหญ่ว่า กินน้อยอ้อยนั่นเอามาให้กินแล้ว หักทิ้งอยู่ เย็นสบายเลยนะคะเมื่อคืนฝนตก สงสัยจะปวดหัวมากนะคะดู กัดงวงแล้ว ไม่วาดไม่สนใจสามีเลย ไม่สนใจหรอกฉันขอกินอย่างเดียวไม่วาดว่า โอ้เต็มที่เลยแม่วาด นี่ พอเขากินพี่ใหญ่กินหญ้ากินอ้อยได้บ้างก็ เรื่องกล้วยนี้ไม่เท่าไหร่นะคะเรื่องกล้วย ถ้าเขาไม่กินหญ้าไม่กินอ้อยให้เลยนี้รู้สึกว่าจะหนักกล้วยหน่อยนะคะ กลับบ้านแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆมาเจอกันพี่ใหญ่เอาน้ำมาให้กิน นี่ห่วงยาง ยางรถบอกว่าไม่เล่นยังจะเอามาให้เล่นเนาะ โยนทิ้งแล้วยังจะกลับยังจะเก็บมาให้อีก โอ้ใส่หัวหูกลาง เออ กลับบ้านกลับบ้านหายไวๆครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว นี่มาโจเจพรทิพย์ได้กินอ้อยหวานๆแล้ว ทำไมไม่เก็บกวาดบริเวณให้หน่อยพรทิพย์โอ้ยกินอย่างเดียวเลย ตอนเมื่อคืน 2:30นะคะแม่ควานลงมา หลับเสียงกลนแรงมากพรทิพย์ <laughs> นอนอ้าปาก นี่ จะนอนตรงนี้นะคะพรทิพย์นี่เอาหัวนอนนี่ตรงนี้นะคะนี่
ไม่ทำไมเป็นรอยอะไรตรงนี้
หัวพิงตรงนี้ส่วน พลายโค้กก็จะนอนตรงนี้นะคะพลายโค้ก ได้ยินแต่เสียงพรทิพย์กลนอยู่เชือกเดียวนี่แหละพลายโค้กนี่เงียบสนิท
กลนแบบไหนเนี่ย
โอ้ยเสียงดังมากว่าจะถ่ายคลิปแล้วเมื่อคืนนี้ เสียงกลนหนักมากพรทิพย์อ่ะปามี่ช่วยพ่อเก็บกวาดใส่ถุงมือเลยลูก ลงมือแล้วน้องปามี่ แกบุ๋มไม่อยู่แกบุ๋มไปอยู่บ้านย่าแกบุ๋ม ตอนที่พ่อไปอยู่ก็ไม่ยอมเก็บให้เนาะ กวาดเศษเล็กๆน้อยๆไม่เหลือเลยน้องปามี่ ค่ะก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณทุกๆคะแนนนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ยุพดีด้วยนะคะ FC จากสหรัฐอเมริกานะคะ ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะไปทำกับข้าวก่อนจ้า <laughs> พรทิพย์เกือบทุบเอาหัวแล้วเมื่อกี้นี้ เนาะพรทิพย์ดูเจพรทิพย์ ดูงวงดูงวง นอนก็ไม่รู้จักหุบปากไว้หน่อยพรทิพย์นี่อ้าปากบูอยู่